ต้นผักก่อนค่ะพี่น้องจ๋า รดน้ำให้ต้นผักก่อนนะจ๊ะ วันนี้พี่รัตน์มารดผักนะคะทุกคน น้ำผัก น้ำผักพี่น้องเหี่ยวหลาย บ่มีคนมาเบิ่งพี่น้องจ้า มีแต่คนมาเก็บ <laughs> บ่มีคนให้น้ำ มื้อนี้พี่รัตน์ก็เลยถือโอกาสย่างมาเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องจ๋า เดินมาดู ว่าไปฮอดไสแล้วพี่น้อง นี่ความแบบ คืนนี้ฝนตกเด้ค่ะ ฝั่งทางพี่รัตน์อะ ฝนตกนะคะ ฝนตก รดผักค่ะ ผู้ใดว่างๆ ก็มารดผักซอยแหน่เด้อค่ะเด้อ แปลงผักปลอดสารพิษพี่รัตน์นะคะ ผักมันก็สิบ่งามปานใดเนาะค่ะพี่น้องจ๋า มันก็สิเป็นใบจองปองแจงแปงเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เพราะว่าพี่รัตน์อะบ่ได้ฉีดยาฆ่าแมลงเนาะค่ะพี่น้องจ๋า เต่าทองหรือหอยทากเขาก็สิมีอาหารกินค่ะพี่น้องจ๋า แซ่บ แซ่บๆ นัวๆ นำเพิ่นล่ะค่ะพี่น้องจ๋า เอ้า ขอบคุณหลายๆ สำหรับคลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะ เข้าสวนนะคะ หดผักนะคะพี่น้องจ๋า ขอบคุณมากๆ เลยเด้อค่ะเด้อ ผู้ใดเบิ่งคลิปจบก็ขอบคุณหลายๆ จากใจเด้อพี่น้องเด้อ อดทนเอาเด้อพี่น้องเด้อ เมื่อยก็พักเนาะพี่น้องเนาะ หายเมื่อยแล้วก็เดินต่อคือพี่รัตน์แหละค่ะทุกคน แล้วก็เฮ็ดมาโดนแล้วคือกันเนาะค่ะพี่น้องจ๋า เหมือนกันนะคะ ทุกคน มีส่วนมากที่จะเหมือนกันเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็สิแบบท้อเนาะพี่น้องเนาะ บ่ต้องท้อเด้อพี่น้องเด้อ ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน เอา ขอบคุณหลายๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ